สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สี่ ที่น่ารักทุกคนของครูเฟิร์นนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูเฟิร์นนะคะ ในรายวิชาดนตรีค่ะ มาพบกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ สาม เครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรี เนื้อหาในวันนี้นะคะ เกี่ยวกับโน้ตดนตรีสากล แบ่งออกเป็น ห้า เรื่องค่ะ ตัวโน้ตดนตรี บรรทัด ห้า เส้น กุญแจประจำหลัก เครื่องหมายหยุด และเส้นกั้นห้องค่ะ ตัวโน้ตดนตรี เป็นเครื่องหมายที่ใช้สำหรับบันทึกบอกระดับเสียงดนตรี และความสั้นยาวของเสียงในบทเพลง มีอัตราจังหวะแตกต่างกัน โน้ตตัวกลม มีอัตราความยาว สี่ จังหวะ โน้ตตัวขาวมีอัตราความยาว สอง จังหวะ โน้ตตัวดำมีอัตราความยาว หนึ่ง จังหวะ และโน้ตตัวเขบ็ตหนึ่งชั้น มีอัตราความยาวครึ่งจังหวะ บรรทัดห้าเส้น ใช้บันทึกตัวโน้ตตามระดับเสียงสูงต่ำ เป็นเส้นตรงขนานกัน มีช่องว่างของบรรทัดสี่ช่อง ดังตัวอย่างเลยค่ะ กุญแจประจำหลัก ที่นักเรียนเห็นอยู่นั้น เรียกว่ากุญแจซอน มีหน้าที่กำหนดเสียงตัวโน้ตที่อยู่ในบรรทัดห้าเส้น เหตุผลที่เรียกว่ากุญแจซอน กุญแจซอนจะเริ่มต้นเขียนหัวกุญแจที่คาบเส้นที่สอง ซึ่งจะเป็นเส้นเสียงของเสียงซอนค่ะ เครื่องหมายหยุด เป็นสัญลักษณ์ที่ใช้ในการทำเสียงดนตรี หรือเสียงร้องเงียบ หรือหายไปชั่วขณะ แต่อัตราจังหวะยังคงดำเนินต่อไป ตัวหยุดจะนับจังหวะเช่นเดียวกับตัวโน้ตและเขียนลงบนบรรทัดห้าเส้น โดยตัวหยุดแต่ละตัวจะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป เส้นกั้นห้อง เป็นเส้นแบ่งห้องเพลงขีดขวางหนึ่งเส้นตั้งฉากกับบรรทัดห้าเส้น มีเส้นกั้นห้องที่เป็นเส้นหนา หรือใช้เส้นกั้นห้องสองเส้น หมายความว่าห้องจบของบทเพลง งานในวันนี้นะคะ เรื่องโน้ตดนตรีสากล ให้นักเรียนบอกชื่อและค่าจังหวะของโน้ตดนตรีสากลให้ถูกต้อง ตามสัญลักษณ์ที่คุณครูให้ไว้เลยค่ะ สำหรับวันนี้พอไว้เท่านี้ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ